เพชรินทร์ร่วมสุขนะคะ เป็นกรรมการของบริษัท ATP Innovation ค่ะ ก็วันนี้ได้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน EnWastExpo 2023 นะคะก็ทางเราก็ ยินดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีผู้ชมเยอะมากนะคะ ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งใหม่ ๆ ที่เป็นเรื่องที่ทุกคนควรตระหนักก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ
ผมสุรศักดิ์ปราบสูงเนินนะครับจากบริษัทฮิดากาโยโกเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดครับสำหรับความรู้สึกที่มาเข้ามาร่วมกับงาน EnWastExpo ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของบริษัทของเรานะครับที่ได้ มีโอกาสเข้ามาร่วมกับงาน Expo ถือว่าเป็นครั้งนี้ถือว่าเป็นการโฆษณาตัวเองของเราที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางสภาอุตสาหกรรมกลุ่มสิ่งแวดล้อมที่ให้โอกาสกับบริษัทฮิดากาโยโกเอ็นเตอร์ไพรส์ในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมสมโภชน์รัตนอารีกร CEO และ Sales Director ของบริษัท GMC Engineering จำกัด วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอสินค้าในบูธของ GMC ผู้ที่สนใจมาเยี่ยมงาน EnWastExpo ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเรา ผมเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผู้สนับสนุนและก็ยินดีจะสนับสนุนครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 และไปเรื่อยๆ ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ประเทศเราจะต้องร่วมมือกันจัดการเรื่อง การกำจัดของเสียให้ถูกต้อง แล้วก็เป็นสากล นะครับ จะได้ บรรลุในสิ่งที่ทางราชการหรือทางประเทศเราต้องการที่จะ ไปสู่การลดโลกร้อนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ผมดร.อิทธิกรศรีจันบาลนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิครับผมการที่ได้มีการมาร่วมงานที่เมืองทองธานีเวสเอ็กโปแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นความโชคดีนะครับเป็นความโชคดีเนื่องจากเป็นงานที่มีคนมาเดินเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปดูงานอย่างนี้ในต่างประเทศหลายๆครั้ง Waste Management Waste Expo ต่างๆไม่ว่าเป็นที่ญี่ปุ่นที่เยอรมันที่ไหนก็ตามที่หลายประเทศที่เราได้ไปดูแต่วันนี้เองที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่แพ้ประเทศอื่นๆเลยนะครับมาแล้วก็ยังตื่นเต้นว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีคนที่รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมารวมกันอยู่มากมายเทคโนโลยีใหม่ๆคนไทยก็เก่งมากนะครับพร้อมกับมีเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยก็มาร่วมจัดกิจกรรมมาร่วมออกบูธกับเราถือว่าเป็นงานที่แสดงพลังถึงคนรักสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับก็อยากเชิญชวนคนทางบ้านนะครับเมื่อไหร่ที่มีงานอย่างนี้อีกก็อยากเชิญชวนให้มาดูกันนะครับเราเห็นว่าเทคโนโลยีการจัดการขยะวันนี้ลุกหน้าไปไกลแล้วทำให้เราสะดวกสบายแล้วก็มีการ ช่วยเหลือในการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นวันนี้ทุกคนตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมทุกคนก็เลยมารวมกันเราเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของคนหัวใจเดียวกันครับ
สวัสดีครับ ผมจักรพงศ์สุเมธโชติเมธาครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท N15 เทคโนโลยีจำกัดครับ ผมเรียนว่าพวกเรานะครับ ผมและทีมงานมีความดีใจมากนะครับ ที่ได้มาร่วมงานนะครับ EnWastExpo ครั้งนี้ครับ ได้พบปะกับทั้งผู้ประกอบการนะครับในอุตสาหกรรมเดียวกัน แล้วก็ได้เจอกับภาคประชาชนนะครับ ภาคประชาสังคมที่ให้ความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม วันนี้ก็ดีใจที่มีหลาย ๆ คนมาช่วยกันร่วมรักษาสังคมและสิ่งแวดล้อมครับผม